ว สาว
เอ้ย
สาว สวยอ่ะ สวย สวยไหม สวยไหมคะ สวยเออเหรอเหรอ อยากอยากสวยเหมือนพี่เขาไหม สวยเหมือนพี่เขาเปล่า แน่ยิ้มยิ้ม เมื่อกี้ใครอึ เมื่อกี้ใครอึหืม ใครอึ ฟิต้าอึเหรอ เออเนี่ยก็จะประมาณอย่างเงี้ย เออ
ถ่ายตอนไหนไป
จ๋า จะ สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เชียตาเชียตา ดูพี่เขาดีนะพี่เขานู่นมองนู่น มองนู่น มองนู่นเร็ว ไม่มอง แค่นี้แหละ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย